สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง iss sabaithip นะคะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นจังหวัดในภาคใต้ตอนบนที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่ที่สุดของภาคใต้ และมีพื้นที่มากเป็นอันดับ หก ของประเทศไทย คือมีพื้นที่ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดสี่หกเก้า ตารางกิโลเมตร มีประชากรหนาแน่นเป็นอันดับที่ ห้าสิบเก้า นับเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน มีหลักฐานทั้งประวัติศาสตร์และโบราณคดีเก่าแก่ มีแหล่งท่องเที่ยวและอุทยานแห่งชาติหลายแห่ง จังหวัดสุราษฎร์ธานีตั้งอยู่ในฝั่งตะวันออกของภาคใต้ มีสภาพภูมิประเทศที่หลากหลายทั้งที่ราบสูง ภูมิประเทศแบบภูเขา รวมทั้งที่ราบชายฝั่ง มีพื้นที่ครอบคลุมถึงในบริเวณอ่าวไทย ทั้งบริเวณที่เป็นทะเลและเป็นเกาะ เกาะในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีมีทั้งขนาดใหญ่และขนาดเล็กมากถึง เก้าสิบแปด เกาะ นับว่ามีเกาะมากที่สุดเป็นอันดับสามของประเทศ รองลงมาจากจังหวัดพังงาที่มี หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เกาะ และจังหวัดกระบี่ที่มี หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เกาะ เกาะขนาดใหญ่เป็นที่รู้จักกัน เช่น เกาะสมุย เกาะพะงัน เกาะเต่า และหมู่เกาะอ่างทอง เนื่องจากทำเลที่ตั้งจึงได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ซึ่งเกิดบริเวณทะเลอันดามันบ้างเป็นครั้งคราว เนื่องจากจะมีแนวเทือกเขาตะนาวศรี เทือกเขาภูเก็ต และเทือกเขานครศรีธรรมราช แถบบริเวณจังหวัดระนอง จังหวัดชุมพร จังหวัดพังงา จังหวัดภูเก็ต และจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นแนวช่วยลดอิทธิพลของลมมรสุมดังกล่าว ในทางกลับกันพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี จะได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือเป็นส่วนใหญ่ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือปกติจะมีแหล่งกำเนิดบริเวณทะเลจีนใต้และอ่าวไทย ทำให้จังหวัดสุราษฎร์ธานีมีช่วงฤดูฝนกินระยะเวลาตั้งแต่เดือนตุลาคม จนถึงเดือนมกราคม ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ โดยประกอบอาชีพทางด้านเกษตรเป็นหลัก โดยใช้พื้นที่ในการทำเกษตรประมาณร้อยละสี่สิบห้าของพื้นที่ทั้งหมด นอกจากนี้ยังประกอบอาชีพทางด้านปศุสัตว์ ประมง อุตสาหกรรม รวมทั้งมีการทำเหมืองแร่ จังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นที่ตั้งของเมืองเก่า เป็นศูนย์กลางของอาณาจักรศรีวิชัย จังหวัดสุราษฎร์ธานีมีอาณาเขตดังนี้ ด้านเหนือติดกับจังหวัดระนอง จังหวัดชุมพรและอ่าวไทย ด้านใต้ติดกับจังหวัดกระบี่และจังหวัดนครศรีธรรมราช ด้านตะวันออกติดกับจังหวัดนครศรีธรรมราชและอ่าวไทย ด้านตะวันตกติดกับจังหวัดพังงา โดยทะเลฝั่งอ่าวไทยนั้นมีชายฝั่งยาวประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบหก กิโลเมตร โดยมีเกาะที่อยู่ภายใต้เขตการปกครองของจังหวัด ได้แก่ เกาะสมุย เกาะพะงัน เกาะเต่า และหมู่เกาะอ่างทอง ซึ่งมีเกาะน้อยใหญ่อีกมากมาย จึงได้ชื่อว่าเมืองร้อยเกาะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีแบ่งการปกครองส่วนภูมิภาคออกเป็น สิบเก้า อำเภอ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ตำบล หนึ่งพันเจ็ดสิบสี่ หมู่บ้าน เราไปดูกันนะคะว่ามีอำเภออะไรบ้าง หนึ่ง อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี สอง อำเภอกาญจนดิษฐ์ สาม อำเภอดอนสัก สี่ อำเภอเกาะสมุย ห้า อำเภอเกาะพะงัน หก อำเภอไชยา เจ็ด อำเภอท่าชนะ แปด อำเภอคีรีรัตน์นิคม เก้า อำเภอบ้านตาขุน สิบ อำเภอพนม สิบเอ็ด อำเภอท่าฉาง สิบสอง อำเภอบ้านนาสาร สิบสาม อำเภอบ้านนาเดิม สิบสี่ อำเภอเคียนซา สิบห้า อำเภอเวียงสะ สิบหก อำเภอพระแสง สิบเจ็ด อำเภอพุนพิน สิบแปด อำเภอชัยบุรี สิบเก้า อำเภอวิภาวดี คำขวัญจังหวัดสุราษฎร์ธานี เมืองร้อยเกาะ เงาะอร่อย หอยใหญ่ ไข่แดง แหล่งธรรมะ